เอ้ยนอนดีๆนะลูกนะ เหมือนสิงโตทะเลเข้าไปทุกทีแล้วลูกเห็นไหม นะ
เหนื่อยเหนื่อย
มาไปเลยขนหนา เลยว่าน่ารัก
ยายดูขนสีอะไรขนสีอะไร
เห็นไหมจะเป็นทอง
เดี๋ยวก็หาย เป็นบ่อยล้มบ่อย
สิงโตทะเล
สิงโตทะเลตุ๊กเรียกใหม่สิงโตทะเล
เรียกใหม่อีกแล้วชื่อใหม่อีกแล้ว
สิงโตทะเล
จากแม็กกี้เป็นสิงโตทะเล
เออ เออ
แต่เหมือนจริงยายเข้าใจตั้งชื่อให้นะเนี่ยเหมือนด้วย
ภาพที่นั่งใส่หมวกน่ารักจังเลยไม่จูบตั้งแต่นั้นเลยนั่งยังไง
เออ
ใส่หมวก
นั่งนั่งหน้าแป้นเลย
เออ
แม่ตุ๊กเขาบอกยายจูบทางโทรศัพท์เลยเหรอ
จูบอย่างนั้นเลยมันน่ารัก ก็เหมือนนั่นน่ะสิงโตทะเลแท้ๆเลยมันอ้วนเฮ้อ เฮ้อ
หืมนู่นยายบ่นนู่น ยายบ่นก็บ่นไปผมไม่สนผมฟังได้กี้บอก
เออ เลยว่า
ไม่รูปได้ไงรักไปแล้วเนาะ